รีวิว หก ครีมกันแดดทาตัวถูกกลางแพง
ฉบับตัวแม่ตัวมัมตัวสูติ <laughs> หลายตัวเนี่ยหม่องกับน้องพลอยก็ยังไม่เคยรีวิวมาก่อนนะคะ มีมานานแล้วด้วยนะ เดี๋ยววันนี้พาเช็คกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจ้าอ่ะต้อง
สวัสดีค่ะ
ต้องสวัสดีเลยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มากับลูก <laughs> หมัดต่อหมัดเรามีมาแล้ว อี พี แรกนะคะ แล้วก็ที่บอกอะเรายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรใดๆเลยอยากรีวิวก็คือมารีวิววันนี้เลยนะแต่วันนี้ costume เริ่มมาแล้ว
อะไรมีเทรนแล้วก็ตามเทรนเขาอะเนาะ
วันนี้อย่างที่บอกรีวิวครีมกันแดดที่เป็นครีมทาตัว ฉบับตัวสูตินรีพร้อมคลอดเรียบร้อย
วันนี้นะคะเราจะมารีวิว หก ครีมกันแดดทาตัวนะคะ จะผิวปั้วปังปะจิงโกะผิวสะท้อนแสงไปเลยคุณคุณ
เป็นครีมกันแดดที่หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลย หลายๆคน request มานานแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ทำข้อมูลสักทีเนาะ
ใช่ใช่
วันนี้แบบจังหวะดี เพราะว่าหน้า summer ก็เลยจะมารีวิว ตัวแรกเป็นครีมกันแดดตัวของ mizumi นะคะ อันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก เอาจริงๆ mizumi สูตรนางเลิศนะ พี่ชอบตั้งแต่ตัวที่เป็นครีมกันแดดหน้าสีส้มนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่สีฟ้า
อ๋อพลอยชอบสีฟ้า
เออ เออพี่ชอบแบบสีส้มเพราะพี่ก็มองว่ากันแดดได้ strong แล้วก็ยังบางเบาอยู่ ยังไม่เคยได้ลองครีมกันแดดตัวเขาจริงๆจังสักที วันนี้มีโอกาสก็เลยลองแล้วก็มารีวิว สารกันแดดที่ใช้เนี่ยใช้ physical แล้วก็ chemical รวมกันทั้งหมดสี่ตัวนะ ก็เลือกตัวที่ค่อนข้าง strong มา เคลมว่าขาวใสใน สิบสี่ วัน ซึ่งหมองไปดู ingredient แล้วก็จะมีสารที่เป็นพวก whitening อย่าง niacinamide แล้วก็สารสกัดอื่นๆ ที่ก็มาช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวรวมถึงเรื่องของการลดเม็ดสีผิวด้วย ชอบตรงที่เขามีสารที่เป็นพวก biosaccharide gum four ที่มาช่วยลดมลภาวะ แล้วก็สารจำพวกวิตามินอีที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระนะซึ่งมันจำเป็นในครีมกันแดดนะต้องมี
อืม
เหมาะกับคนไทยเลยที่อยากจะเพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็กันแดดไปในตัวทีเดียวจบเลย ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ว่ามีน้ำหอมนะแต่ทาตัวเนื้อน้ำหอมก็ไม่ได้ซีเรียสหลอดเนี้ยเขาไซส์ประมาณเกือบสองร้อยซีซีอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะคะ
เป็นเรื่องปกติอืม
ราคาก็สี่ร้อยบาทมีทอนสามร้อยเก้าสิบ
เต็มสิบให้เท่าไหร่
พี่ให้ที่ประมาณ แปดจุดห้า แล้วกัน
อืมมันขาดอะไรไป
พี่ว่าอาจจะขาดในเรื่องของตัว texture เพราะว่าครีมกันแดดสมัยนี้ถึงแม้ทาตัวนะเขาก็ทำ texture มาให้ได้สบายผิวทำดีกว่านี้ได้
อืมอืมบางทีมก็แอบหนักๆหน่อย
อืมใช่แต่โดยรวมโอเคค่ะ
สูตรที่สองนะคะเป็นวัสลีนสูตรใหม่นะคะเพิ่งเปิดตัวไปเองนะคะเดี๋ยวรอรีวิวเนาะเป็นครีมกันแดดสูตรใหม่ของวัสลีนที่เป็นตัวเซรั่มกันแดดอันนี้เขาจะเคลมว่าแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ทาแล้วไม่เหนอะหนะผิวใช้ได้ทั้งวันเลยสารกันแดดที่ใส่มานะคะก็จะเป็น chemical sunscreen ใส่มาสามตัวด้วยกันเนาะซึ่งในสูตรนะคะก็เคลมว่ามีใส่สาร whitening มาเพิ่มด้วยก็จะมีสามตัวด้วยกันเนาะก็จะมี niacinamide glycine แล้วก็ซิสเตอีนที่เป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนก็มาช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็จะมีสารอื่นๆอีกหลายตัวเลยนะคะที่มาช่วยเรื่องเสริมการทำงานของสารกันแดดซึ่งเขาจะเน้นไปที่แบบให้ความชุ่มชื้นผิวเป็นหลักเนาะอย่างพวกไฮยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอยมองว่าสูตรเนี้ยเหมาะกับคนที่ตากแดดบ่อย เพราะว่าโดยปกติอะค่ะครีมกันแดดตัวเนี่ยจะต้องทาซ้ำประมาณทุกสองชั่วโมงในกรณีที่แบบเจอแดดจัดๆเนาะสูตรนี้ก็จะมาตอบโจทย์เพราะว่าเขาจะไม่เหนอะหนะแบบสบายผิวอะไรเงี้ยไซส์นี้นะคะที่เจอก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อืม อืม
ราคาประมาณสองร้อยสี่สิบเก้าบาท โดยรวมนะคะถ้าเทียบกับการให้คะแนนความคุ้มค่าราคาหรือแบบโดยรวมในสูตรเลยเนี่ยให้ประมาณเก้าเต็มสิบละกันอันนี้ชอบราคาไม่ได้แรง
อืม เออแต่จริงๆสูตรเนี้ยพี่ชอบ texture นะเพราะลองแล้วตบแล้วมันเป็นน้ำจริงๆแล้วมันรู้สึกแบบ
อ่า อืม สบาย
สบายอะสบายผิว ก็จะเป็นครีมกันแดดของ Nivea ซึ่งเป็นสูตร Moisture เอส พี เอฟ ก็ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเช่นกันเป็นกันแดดที่ออกมานานมากแล้ว <laughs> แล้วไม่เคยได้รีวิวสักทีคืออันนี้ไม่ใช่ตัวแม่ตัวสูตรดีแล้วเป็นสูตร grandmother แล้วนะ grandmother ออกมานานจริงๆ
สูตรคุณย่าคุณยาย
เออออกมานานจริงๆแล้วไม่เคยได้รีวิวสักทีสำหรับพี่กันแดดราคาประมาณนี้ราคาไม่แรงแต่นึกภาพว่ามันคือครีมกันแดดตัวที่มันทาทั้งตัวแล้วมันใช้ได้ไม่นานอะถ้าคิดแบบนี้ก็เจ็บอยู่เป็นสูตรที่ทาปุ๊บออกแดดได้เลยนะคะเป็น Double ยู วี Protection เหตุผลที่ทาปุ๊บออกแดดได้เลยก็คือมีตัว Physical Sunscreen นั่นแหละแล้วก็ใส่
Physical
Chemical มาอีกหลักๆประมาณสามตัวนะ Active อื่นก็จะเป็นพวกวิตามิน E เอามาช่วยต้านมวลสระนะคะรวมถึงมี Active ที่ให้ความชุ่มชื้นมาด้วย เหมาะกับคนที่ออกแดดจัดๆเช่นกันพี่ว่ากันแดดสมัยนี้บอกแล้วมันทำให้เนื้อบางเบาได้กว่านี้ไงแต่ว่าพี่ว่านีเวียเขายังคงอยู่ในยุค Gen X อยู่
อาจจะแบบเก่าๆนิดนึง
<laughs> ที่ ใช่ที่ต้องอาจจะต้องปรับเนื้อให้มันสบายน่าทามากกว่านี้แต่โดยส่วนตัวกันแดดพี่มองว่า
เบากว่านี้
strong นะคะแนนให้ในแง่ ยู วี filter ก็คือให้ แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกัน
สูตรที่สี่นะคะเป็นสเปรย์กันแดดทาตัวของ anessa เนาะ
โอ้ฉันคลอดลูกแล้วนะ
ซึ่ง anessa ถ้าพูดถึง anessa ก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้ที่แล้วเนาะเป็นสูตรที่แบบเหมือนเซเวเนียจากญี่ปุ่นเนี่ยเก่าแก่ดึกดำบรรพ์ยุคเก้าสิบตัวสเปรย์นี้ก็เหมือนกันค่ะเขาออกมานานแล้วแล้วก็พลอยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยซื้อมาใช้แหละเราเป็นแบบเด็กสมัยใหม่ใช่ไหมการใช้สเปรย์กันแดดอะเรารู้สึกว่าไม่คุ้ม
เออเฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่แค่พลอยสเปรย์กันแดดไม่ใช่ทางเลือกแรกของพี่เหมือนกันความรู้สึกไม่คุ้มของพี่ก็คือฉีดแล้วมันฟุ้งมันกะปริมาณไม่ได้อ่ะ
แบบ ใช่ใช่ปริมาณเขาปกติแหละแต่เหมือนเราติดการใช้ครีมไง
อ่าเราติดการใช้ครีมมากกว่า
ใช่แต่สูตรนี้พลอยว่าน่าสนใจนะคะสูตรนี้นะคะใส่ chemical ล้วนมาห้าตัวด้วยกันนะแถม anessa นะคะเขามีตัว
อืม
auto booster ที่เป็นเทคโนโลยีมาช่วยปกป้องผิวนะคะจากการเจอน้ำเจอเหงื่ออะไรเงี้ยก็ช่วยปกป้องผิวได้นอกจากนี้นะคะในตัว anessa เนี่ยมีสารสกัดอีกหลายตัวเลยเช่นสารสกัดจากชาเขียวไฮยากลีเซอรีนหรือว่าจะเป็นตัวคอลลาเจนก็ใส่มาเนาะ ภาพรวมเนี่ยพลอยมองว่า anessa เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากได้การกันแดดแบบสาม step หรือว่าสาม option ก็คือได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผม
อ๋อ เข้าใจละทำไมถึงเป็นแบบสเปรย์เพราะว่ามันสเปรย์ผมได้ไง
อืม ใช่มาฟังก์ชันช่วยเรื่องผมด้วยก็เลยทำแบบสเปรย์เนาะ
อืม อืม ก็
กันแดดที่ผม
เพราะผมเราก็สามารถถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี ได้เช่นกัน
ใช่เวลาแดดมันแบบโดนหนังหัวอะไรเงี้ย
ใช่เออก็ทำให้ผมแห้งเสียงเหมือนผิวเลยจริงๆแล้วผมก็ต้องการกันกันแดดนะ
ใครเคยลองก็ลองคอมเมนต์มาหน่อย
เออ
ไซส์นี้นะคะราคาประมาณหกสิบกรัม
What?
เออไม่ใช่ ไซส์นี้นะคะ ขนาดประมาณ หกสิบ กรัมนะคะ ราคาประมาณ หกร้อย กว่าบาท หกร้อยห้าสิบ ประมาณนั้น โดยรวมนะคะ ถ้าให้คะแนนเนี่ย ถ้าเป็นงบนักศึกษาเนี่ย ยังรู้สึกว่าแอบแพงถ้าเทียบกับไซส์ ให้ประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ ละกัน
แต่คนที่มีปัญหาผมเสียเนอะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองออกกลางแจ้งบ่อยไปเที่ยวทะเลบ่อยอ่ะพี่มองว่า
อืมอืม สูตรนี้ก็แน่น่าสนใจ
เออก็ต้องก็ต้องแนะนำสูตรนี้แหละอืมเพราะมันหายากในท้องตลาดที่จะเป็นแบบรูปแบบ
ใช่ใช่ เคลมว่าแบบใช้กับผมได้
เออ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้แล้วรู้สึกว่ายกระดับฐานะเจ้านั้นที่นับ เราว่าเหมือนกัน เดี๋ยวดูราคาเดี๋ยวต้องดูราคา ตัวแรกเนี่ยจะเป็น isdin isdin อันนี้เป็นทาตัว เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบบวก เป็นเวชสำอางจากสเปน จริงๆ isdin เขาจะมีครีมกันแดดหน้าพอจำได้ไหมเออที่เราเคยรีวิวไปอ่ะเอออันนั้นนะสูตรนั้นนะพี่ชอบ
อืมอืมจำได้พี่หมองชอบใช้อ่า
แต่ต้องบอกว่าราคานางแรงจริง กันแดดตัวของเขาเนี่ยใส่สารกันแดดทั้งหมด ห้า ตัว มี Chemical Sunscreen สี่ แล้วก็ใส่ไฮบริดมาอีกหนึ่งอ่าก็โอเคนะ
อ๋อมีไฮบริดด้วย
ใช่ เพราะปกติแล้วอ่ะ hybrid sunscreen อ่ะเป็นอะไรที่มันต้นทุนสูง มันทำให้กันแดดราคาแพงนะ แต่ฟังก์ชันก็ต้องบอกว่าดีแหละ มีสารที่ให้ความชุ่มชื้นผิวอยู่หลายตัว อย่างพวก panthenol ก็มี แน่นอนว่าใส่วิตามินอีมาต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มี retinol palmitate มาด้วยนะอืม
ว้าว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 
ใช่ปกติ retinol palmitate อ่ะ เราจะเห็นว่าเขาใส่เหมือนเป็น whitening ที่ใส่ในครีมกันแดดทาหน้า หรือว่า skincare ทาหน้าใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้บอกแล้วไงว่าคนมีตังค์เขามาเล่นกับตัวเลย แล้วก็มี iron oxide iron oxide เนี่ยจะเป็นตัวกัน blue light พี่ว่าจำเป็นนะ
อืม
blue light จริงๆแล้วหลังๆอะพี่
แต่เขาขายที่ตัวนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์กับ isdin เหมือนกันเนาะไม่ค่อยเจ่อ
ใช ใช่พี่ว่า concept ก็คือ isdin ทำของดีแหละ ก็ค่อยมาคำนวณต้นทุนทีหลังอะไรเงี้ย
อืม
ถามว่าเหมาะกับใคร
บอกคนที่มีเงิน
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องจริงถูกต้อง
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
นอกจากเหมาะคนที่มีเงินแล้ว ก็เหมาะกับคนที่อาจจะต้องออกแดดบ่อยๆ คือเขา protect เหมือน protect หน้าเลยอะอารมณ์นั้นถ้าดูที่สารกันแดดนะคะง่ายบอบบางง่ายสูตรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
อืม
ไม่ได้มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเด็ดๆอะไร ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็ใหญ่กว่าไซส์อื่นๆที่เรารีวิวมาเนาะ
นิดนึงนิดหน่อย
แต่ราคาพันกว่าบาท
อ้าว
ก็ <laughs> แต่เป็นสูตรที่ทำไมพี่หาไม่เจอว่าเขามี พี เอ
เออใช่ฉลากตรงที่ตัวหลอดเขาก็มีแค่ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกนะไม่บอกค่า
เออแต่ถ้าเรา
พี เอ มา
ใช่แต่ถ้าเราดูที่สารกันแดดเขาก็มีหลายตัวที่กันยูวีเออันนี้สงสัย
ใช่อันอันนี้สงสัยเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องฝากใครแท็กแบรนด์ไปก็ได้เหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงไม่มีค่า
ถึงไม่มี พี เอ
พี เอที่ระบุมาคือเพราะพี่เชื่อว่ามันต้องกัน พี เอ ได้สิแต่ พี เอ เท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบเพราะงั้นในฐานะที่เรายังไม่รู้ค่า พี เอ
ยึดตามฉลากเป็นหลักอะเนาะ
เอ่อยึดตามฉลากเป็นหลักพี่ก็เลยยังให้ที่หกไว้ก่อน
สูตรสุดท้ายนะคะเป็นครีมกันแดดจาก dr pong แค่ชื่อ
อืม
dr pong ก็
ก็ ลอยอยู่ในหัวฉันทุกวัน
สารพัด everything
สรุปดรพงษ์หรือดรป้อง
เลย เออ
เออ dr pong ดรป้อง
สงสัยเหมือนกัน สงสัยเหมือนกัน
เป็นโลชั่นกันแดดนะคะไซส์ใหญ่มีสารกันแดดเนี่ยใส่มาเป็น chemical ล้วนสามตัว แล้วก็มีสารอื่นๆมาอีกหลายตัวนะคะ มาช่วยต้านอนุมูลอิสระให้ผิว
พี่ขอแทรกเรื่องต้านอนุมูลอิสระหน่อยเผื่อคนทางบ้านรวมถึงซองเองใช่ไหมอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมครีมกันแดดเขาชอบมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่าลืมว่าเวลาที่ผิวเราโดนความร้อนอ่ะหรือว่าโดนรังสี
อืม
ยู วี อ่ะมันจะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นในผิวเพราะฉะนั้นการที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเข้ามาช่วยด้วยอ่ะมันก็จะยับยั้งอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงแดดนั่นแหละเพราะตัวสารกันแดดมันทำหน้าที่เป็นแค่ฟิล์มเหมือนเป็นฟิลเตอร์เนอะเออแต่สารต้านอนุมูลอิสระจะเป็นตัวมายับยั้งการอักเสบของผิว
อืม จริงๆเขามีงานวิจัยนะคะที่เอาสารกันแดดกับตัวต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมาทำงานร่วมกัน ก็พบว่าเขาช่วยเรื่องผิวได้ดี แล้วก็ช่วย protect ผิวได้ดีด้วย อันนี้มีงานวิจัยรับรองนะเดี๋ยวพลอยแปะลิงก์ไว้ให้
อืมกว่า แต่ก็ต้องยอมรับว่าครีมกันแดดที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเข้ามาหลายๆตัวมันจะราคาแพงกว่ากันแดดที่มีแค่ยู
อืมก็จะอัพ
วี filter เพียวๆ
จากที่พลอยมองเนี่ยใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลย ก็ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ราคาถ้าไซส์ที่เจอเนี่ยคือไซส์ ห้าร้อยมิลลิลิตร ราคาประมาณ สามพันเก้าร้อย อันนี้ยังไม่ลดราคานะ
อืม
สามพันเก้าร้อย อ่ะ <laughs> ราคาโหดร้ายมาก คือปริมาณปริมาณมันเยอะก็จริงแหละ
คำนวณ
แต่ราคาก็ก็ก็โหดร้ายเหมือนกันอะ
เท่าไหร่อ่ะปริมาณ
ห้าร้อยมิลลิลิตร มีจะมีช่วงที่เขาจัดโปรนะเหลือประมาณ สองพัน แต่เราก็ยังมองว่ามันก็ยังแรงอยู่ใช่
มันก็ยังแรงอยู่ ใครจะสู้ครีมซองเซเว่นล่ะ
<laughs>
<laughs> มันซื้อได้ถูกไงดูปะ
ใช่ครีมของเซเว่นก็ถูกๆกันเนาะ
เออ โอเคใช้แบบรู้สึกว่าเงินไม่ได้หายจากกระเป๋ามากแล้วก็ได้ลองใช้อะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะ
ถ้าเป็นคะแนนภาพรวมของสูตรนี้เนี่ย ถ้าราคาที่กับเรานะ อันนี้ส่วนตัวของพลอยนะพลอยให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า
เออผ่านไปสอง อี พี แล้วสำหรับหมัดต่อหมัดของเราสองคนนะคุณคุณที่ติดตามเราอยู่ก็อยากให้คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าอยากให้แบบมีหมัดต่อหมัดต่ออีกหรือเปล่านะคะ
อืม หรือจะมีแบบ feedback ยังไงบ้างว่าอยากมีคอมเมนต์ว่าคุณพลอยต้องเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้ พี่หม่องต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ก็คอมเมนต์ได้นะ
เออ ใช่เลยยินดีรับฟังนะคะแล้วก็อยากให้เรามาทำหมัดต่อหมัดเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาหมอยกันนะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยังหมองกับน้องพลอยก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้เราสองคนไปแล้ว